If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ เฟสบุ๊ค นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
เปอร์ตีออกมาแนะปืนไม่ควรเซ็นคว้าตัวเดมเบเล่เข้ามาร่วมทีม ปืนใหญ่ตกเป็นข่าวว่าสนใจดึงตัวเดมเบเล่เข้ามาเสริมแนวรุกในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้า แต่เปอร์ตีแนะนำว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำสำหรับเปอร์ตีอดีตแข้งของปืนใหญ่ออกมาแนะนำทีมเก่าว่าไม่ควรพิจารณาเซ็นสัญญาคว้าตัวเดมเบเล่หลังมีรายงานว่าทีมปืนใหญ่สนใจดึงแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีมาจากทีมเปแอสเชในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าตามรายงานจากเดียริโออาร์ตเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสำหรับเดมเบเล่ย้ายจากทีมบาร์เซโลนามาค้าแข่งกับทีมเปแอสเชในช่วงตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรแม้ว่าทางชาบีจะพยายามโน้มน้าวให้นักเตะอยู่กับทีมบาร์เซโลนาต่อไปก็ตามทว่าแนวรุกวัย ยี่สิบหก ปีเริ่มต้นอย่างยากลำบากในทีมเปแอสเชแต่ถึงอย่างนั้นยังมีรายงานอ้างว่าทีมปืนใหญ่สนใจดึงไปเสริมแนวรุกในช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันแต่เปอร์ตีไม่เห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าวผมจะไม่เซ็นสัญญากับเขาเขามักจะเสียโอกาสและทำประตูไม่ได้เขาออกสตาร์ทอย่างยากลำบากในทีมเปแอสเชซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงไม่ชอบการนำเดมเบเล่เขามาร่วมทีมปืนใหญ่เปอร์ตีกล่าวปืนใหญ่ยื่นสัญญาใหม่ให้เบนไว้พิจารณาปืนใหญ่ได้ส่งสัญญาฉบับใหม่ให้ตัวแทนของเบนไว้ได้พิจารณาตามการรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้มิเกลอาเตต้าผู้จัดการทีมปืนใหญ่ออกมายืนยันด้วยตนเองว่าสโมสรกำลังดำเนินการหารือเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีหลังจากสื่อออกรายงานมาก่อนหน้านั้นอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวว่าทีมปืนใหญ่ได้ส่งข้อเสนอฉบับใหม่ไปให้ตัวแทนของเบนไว้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยโดยหลังจากนี้สโมสรจะรอดูท่าทีของนักเตะว่าพึงพอใจกับข้อเสนอที่มอบให้หรือไม่คาดว่าสัญญาใหม่จะเพิ่มในส่วนค่าแรงที่สมน้ำสมเนื้อรวมถึงโบนัสในส่วนต่างโดยการเจรจาน่าจะกินเวลาอีกสักระยะหรือใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนโดยปัจจุบันเชื่อกันว่าเบนไวท์รับค่าแรงกับปืนใหญ่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยนักเตะมีสัญญากับทีมไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก ส่วนผลงานในฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว สิบเจ็ด เกมจากทุกรายการทำได้ หนึ่ง ประตูอย่างไรก็ตามเบนไวท์กลายเป็นกำลังหลักให้มิเกลอาเตต้าในฤดูกาลนี้โดยนักเตะย้ายจากทีมไบรตันไปร่วมทีมปืนใหญ่ตั้งแต่ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด อดีตแข้งลิเวอร์พูลออกมาชี้ว่าหนึ่งเรื่องที่กักโปคล้ายกับอองรี โคดีกักโปย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อตลาดหน้าหนาวฤดูกาลก่อน แม้จะยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มได้ แต่เขามีประโยชน์ในเกมรุกของลิเวอร์พูลและถูกมองว่ามีความคล้ายกับเธียรี่อองรีสำหรับเซนเดนอดีตนักเตะของทีมลิเวอร์พูลออกมามองว่าโคดี้กักโปมีสถานการณ์ที่คล้ายกับเธียรี่อองรีตำนานแข้งของปืนใหญ่คู่แข่งในเกมลีกแม้เจ้าตัวจะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้ก็ตาม ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายมาจากทีม พี เอส วี เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ยังไม่สามารถยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับที่เคยเล่นให้ต้นสังกัดเก่า อย่างไรก็ตามเขาถือเป็นตัวเลือกสารพัดประโยชน์ที่ทีมลิเวอร์พูลมักใช้งานบ่อยครั้ง ซึ่งเซนเดนได้พูดถึงเรื่องนี้ว่า มันทำให้ผมนึกถึงนักเตะอย่างเธียรี่อองรีที่ย้ายมายังปืนใหญ่ และถูกจับไปเล่นปีกซ้าย และเขาทำได้ยอดเยี่ยมในตำแหน่งนั้น แต่อยู่มาวันหนึ่งอาร์แซนเวนเกอร์จับเขามาเล่นเป็นกองหน้า ซึ่งคุณคิดว่าไม่แน่เหมือนกันว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งที่เขาทำดีก็ได้ แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นสิ ผมไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่เป็นกองหน้าในอนาคต เขามีศักยภาพที่จะเป็นได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อคุณลงสนามในตำแหน่งอื่นที่แตกต่างออกไป คุณต้องยอมรับตำแหน่งใหม่นั้น และมีความมั่นใจมากพอที่จะลงสนามในตำแหน่งดังกล่าวให้ดีที่สุด มันมีหลายปัจจัยที่สามารถตัดสินได้ว่าคุณจะมีอนาคตที่ดีหรือไม่เซนเดนกล่าว คณะกรรมการอิสระลงความเห็นประตูชัยของทีมนิวคาสเซิลตัดสินถูกต้อง คณะกรรมการอิสระออกมาชี้ว่าจังหวะประตูชัยของทีมสาลิกาดงเหนือทีมปืนใหญ่มาจากการตัดสินที่ถูกต้อง นับเป็นดราม่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อประตูชัยของทีมสาลิกาดงมาจากประตูชัยของกอร์ดอน ซึ่งเป็นจังหวะที่เต็มไปด้วยปัญหาและการพูดถึงตามมาหลังเกม ซึ่ง วี เอ อาร์ ต้องทำหน้าที่เช็คมากถึง สาม จังหวะก่อนยืนยันการเป็นประตู โดยหลังเกมมิเกลอาร์เตต้าจัดนักวิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ก่อนที่ทัพปืนใหญ่เพิ่งจะออกมาแถลงการสนับสนุนผู้จัดการทีมของปืนใหญ่ โดยล่าสุดคณะกรรมการอิสระของลีกสูงสุดอังกฤษได้ลงความเห็นส่วนใหญ่ว่าจังหวะของโจลินตันไม่ได้ทำฟาวล์ใส่กาเบรียลในจังหวะแย่งมงบอลก่อนไปถึงกอร์ดอนแล้วจบสกอร์และไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะบอกว่าลูกบอลออกเส้นหลังไปแล้วในจังหวะที่โจตามเก็บบอลในจังหวะแรก นอกจากนี้คณะกรรมการยังลงความเห็นว่าไคฮาเวิร์ดเสียบใส่ลองสตาฟ รวมไปถึงบูโน่กิมาไรใช้ท่อนแขนอัดใส่ศีรษะของจอร์จินโยสมควรเป็นใบแดงทั้งสองจังหวะ ผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลรู้สึกสุดอึ้งไคฮาเวิร์ดไม่โดนไล่ออกเกมที่เอาชนะปืนใหญ่ เอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลออกมายืนกรานว่าไคฮาเวิร์ดสมควรโดนไล่ออกหลังจบเกม นัดที่พวกเขาเอาชนะทีมปืนใหญ่ไปได้อย่างหวุดหวิดด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ระหว่างเกมการแข่งขันของทั้งคู่นี้มีจังหวะที่แข้งชาวเยอรมันเข้าสกัดอย่างรุนแรงใส่ลองสตาฟในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งทำให้บรรดานักเตะของทางเจ้าบ้านต่างพากันหัวเสียอย่างหนักก่อนจะเดินเข้าไปเอาเรื่องกับดาวเตะทีมปืนใหญ่แต่ท้ายที่สุดจบลงด้วยการที่แข้งทีมสาลิกาดงโดนใบเหลืองสามรายในขณะที่ไคฮาเวิร์ดโดนด้วยเช่นกัน หลังจบเกมเอ็ดดี้ฮาวพูดถึงจังหวะนี้ว่า ผมยังไม่เห็นการรีเพลย์ภาพในจังหวะนี้ เหตุการณ์ที่เกิดอยู่ไกลพวกเรามาก และผมคิดว่ามันเป็นจังหวะที่อันตราย อย่างไรก็ตามมันคือสิ่งที่ผมคิดและในบางที ผมอาจจะต้องขอดูภาพในจังหวะนั้นอีกครั้ง เพื่อยืนยันสิ่งที่ผมคิด ผมไม่อยากจะเชื่อเลย มันคือการเข้าบอลที่น่าเกลียดมากจากนักเตะของพวกเขา แต่หลังจากนั้นเรากลับได้ใบเหลืองสามใบ ในขณะที่พวกเขาได้แค่ใบเดียว เอ็ดดี้ฮาวกล่าว สโมสรโคโมเตรียมตั้งฟาเบกัสเข้ามาคุมทัพแบบเต็มตัวครั้งแรก สโมสรโคโมสโมสรในเซเรียบีเตรียมแต่งตั้งฟาเบกัสอดีตแข้งทีมชาติสเปนทำหน้าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีม หลังจากปลดผู้จัดการทีมคนเก่าโมเรโนลองโกออกจากตำแหน่ง สโมสรโคโมเพิ่งเบียดชนะทีมอัตโคลีหนึ่งต่อศูนย์ในเกมลีกล่าสุด แต่สโมสรตัดสินใจปลดลองโกออกจากตำแหน่ง และในตอนนี้หลายสื่อในอิตาลีรายงานตรงกันว่าฟาเบกัสจะได้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่สำหรับฟาเบกัสเล่นฟุตบอลอาชีพฤดูกาลสุดท้ายกับสโมสรโคโมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่ได้ลงสนามไป สิบเจ็ด นัด ก่อนเปลี่ยนบทบาทเป็นโค้ชเยาวชนในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ในตอนนี้หลายสื่อในประเทศรวมถึงเทพโรมาโนต่างรายงานว่าอดีตกองกลางของปืนใหญ่ ทีมเชลซีและทีมบาร์เซโลนาจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการคนใหม่ของสโมสรโคโม และในปัจจุบันสโมสรโคโมรั้งในอันดับ หก ของตารางเซเรียบีอยู่ในพื้นที่เพย์ออฟและตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างทีมปาม่าอยู่ แปด คะแนน